ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของ Ford ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไฮไลท์เด่น ผมจะพาทุกคนมาดูรถยนต์คันนี้ครับ ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษ เพราะว่าเป็นการ customize นะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างทีมของ Ford กับ MSRT นี่คือ Ford Ranger MSRT นะครับ เป็นตัว Ranger แต่ว่ามาพร้อมชุดแต่ง MSRT มีความแตกต่างในหลาย ๆ รุ่น ผมจะพาทุกคนมาดูว่า คันนี้มีความพิเศษอย่างไรทั้งในแง่ของการตกแต่ง แล้วก็เรื่องของการ set up ระบบช่วงล่างอะไรต่าง ๆ เพื่อให้คันนี้ครับจะกลายเป็น King of Road นะครับ ถ้าหากว่าคุ้นเคยกับ Ranger Raptor นะครับก็อาจจะเป็น King of Off Road แต่ว่าตัวนี้จะเป็น King of On Road นะครับ Ranger MSRT พัฒนาบนรถยนต์ Ranger นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ วี หก ครับ มาพร้อมพละกำลัง สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร อยากจะให้ดูในเรื่องของการตกแต่งดีไซน์ก่อน ชุดแต่งของ MSRT ตรงนี้ที่เราจะเห็นนะฮะ โลโก้อย่างชัดเจนเลยคือ MSRT ที่อยู่ตรงนี้ ผมเล่าเรื่องของ MSRT ให้ทุกคนได้ฟังกันก่อน MSRT ย่อมาจาก M Sport Road Technology ซึ่งเป็นทีมที่ทำงานร่วมกับวิศวกรของทาง Ford นะครับ MSRT เองนะครับก็ใช้ความรู้หรือว่าโน้ตฮาวทางด้านการทำรถแรลลี่ที่มีมากกว่า สี่สิบ ปีนะครับมาพัฒนาเป็นตัวนี้ครับอ่ะอย่างแรกเลยถูกผมพาไปดูดีไซน์กระจังหน้าของคันนี้ก่อน ซึ่งจะดีไซน์เป็นแบบรังผึ้งสีดำนะครับทั้งด้านบนตรงกลางตรงนี้แล้วก็front bumper หรือว่ากันชนด้านหน้านะครับมีช่องระบายอากาศข้างในเข้าไป พร้อมมีเรดาร์ด้วยนะ ไม่ใช่จะเป็นแนวสปอร์ตอย่างเดียว มีระบบช่วยขับขี่อะไรต่างๆด้วย มี ultrasonic sensor ครับ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นลิ้น วัสดุตรงนี้จะเป็นแบบสีดำแบบผิวด้านนะครับ ให้มาดูที่ตรงบริเวณไฟหน้าครับ เป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED พร้อมดีไซน์แบบ C-clamp ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Ford นะครับ นี่เห็นไหมด้านบนตรงนี้นะครับเป็น C-clamp ตรงนี้เป็น Matrix LED ด้วย แล้วก็มีไฟตรงนี้ครับ นี่เป็นไฟ Matrix LED ในการเปิดปิดทำงานนะครับ ถ้าหากว่าเราดูจากโซนข้างหน้าจะเห็นว่ารถยนต์คันนี้ครับ มีความกว้างมากกว่ารถยนต์ Ford Ranger ทั่ว ๆ ไป เพราะว่าเขาจะตีโป่งออกด้านข้างทำให้กว้างขึ้นมากกว่า แปดสิบสองมิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวรถคันนี้มีความเตี้ยลงมาหรือว่าต่ำลงมาอีก สี่สิบมิลลิเมตรครับ เพิ่ม Aerodynamic นะฮะช่วยให้การขับขี่โดยเฉพาะในย่านความเร็วสูง ในถนนเรียบนั้นทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะอย่างที่บอกครับ MSRT ของ Ranger ตัวนี้ดีไซน์มาเพื่อ on road สไตล์สปอร์ตนะครับ มาดูทางฝั่งของล้อก็มีการปรับแต่งเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าตัวนี้เข้ามาพร้อมล้ออัลลอยสีดำ diamond cut ขนาดถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว และมีการ set up ช่วงล่างใหม่นะครับ ซึ่งใช้ ช่วงล่างนะฮะตัวช็อคอัพจาก Treader นะครับโดยช่วงล่างด้านหน้าของเขานะครับยังคงมาพร้อมระบบ Double Wishbone หรือว่าปีกนกแบบคู่ ส่วนด้านหลังเป็นแบบแหนบอยู่นะครับคันนี้เป็นสี Command Grey นะครับหรือว่าสีเทา แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งคือเป็นสีดำนะครับเราจะเห็นว่าตัวกระจกของเขาจะเล่นเป็นสีที่ตัดกันนะก็ชายข้างตรงนี้เป็นสีดำแล้วก็ตรงนี้เขาจะเล่นเป็นสีดำด้วยนะฮะแต่ว่าตัวขอบประตูของเขาก็จะเล่นเป็นสีเทาของตัวรถอยู่นะครับมีกล้องให้มีไฟตรงนี้ให้ตัวนี้มี Blind Spot Warning ให้แจ้งเตือนสำหรับกระจกนะครับแต่อยากจะให้ดูตรงนี้ครับที่ต่ำลงมาของรถคันนี้ครับที่บริเวณด้านข้างของตัวรถถ้าหากว่าเราเปิดประตูขึ้นมาครับจะมีชายบันไดไฟฟ้าครับเลื่อนออกมาอัตโนมัติครับซึ่งทำให้เราสามารถใช้งานหรือว่าเข้าออกตัวรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมมันจะออกมาอย่างนี้เลยถ้าเราปิดประตูเข้าไปนะครับชายบันไดนี้ก็จะถูกปิดออกไปนะครับที่บริเวณมือจับเองนะครับก็จะเล่นเป็นสีดำนะฮะสีดำสีดำนะครับก็จะให้ล้อกับด้านข้างแล้วก็ตัวนี้ด้วยเขาก็แต่งเหมือนคล้ายๆรูระบายอากาศนะที่จะออกจากซุ้มล้อแต่ตรงนี้นะครับเป็นแค่ชุดแต่งไม่ได้มีการไหลอากาศออกจากซุ้มล้อแต่อย่างใดนะครับอ่ะมาต่อกันที่ด้านข้างครับ เราจะเห็นว่าโซนด้านหลังเนี่ยตรงนี้เป็นฝาถังน้ำมันนะมีปั๊มตรงนี้ด้วยนะให้เป็นคล้ายๆเม็ดพิกเซลนะครับแต่อยากจะให้ดูแผงชิ้นนี้ครับที่ผมจับอยู่นะคุณผู้ชม แผงชิ้นนี้ครับเป็นแผงที่ทำขึ้นมาใหม่ตีโป่งให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อทำให้เข้ากับตัวล้อตรงนี้ครับขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วที่ทำหน้ากว้างขึ้นมาและทั้งแผ่นตรงนี้มาโซนถึงด้านท้ายเนี่ยทำเป็นรูปแบบของการชันขึ้นมาแบบนี้เลยชันขึ้นมาแบบนี้มันคือหางเป็ดหรือว่า ducktail ครับแล้วมันไม่ใช่ที่ประกอบขึ้นมาเฉพาะส่วนมันมาทั้งแผงเลยเพิ่มเรื่องของหลัก aerodynamic ครับพอเวลาที่มี รถวิ่งผ่านอากาศนะครับอากาศด้านบนเนี่ยเขาจะไหลมาเนาะด้านบนเองก็จะมีสปอยเลอร์ด้วยนะครับแล้วก็ไหลลงมาครับก็จะมากดทับตรงนี้ด้วยก็จะช่วยเพิ่มแรงกดให้กับตัวท้ายตรงนี้ด้วยนะครับและตรงนี้เองนะพื้นที่กระบะเนี่ยคุณสามารถติดตั้งพวกที่ปิดท้ายที่เป็นไฟฟ้าได้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่ให้อากาศหมุนวนอยู่ในบริเวณกระบะของตัวนี้นะครับไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะฮะรูปทรงแบบนี้ส่วนกันชนด้านท้ายครับก็จะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเช่นเดียวกันด้วยชุดแต่ง MS-RT ของเขานะอย่างแรกเลยเราจะเห็นโลโก้ของ MS-RT ที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ทั้งซ้ายขวาเลยนะฮะเขาจะดีไซน์ให้เป็นรังผึ้งเช่นเดียวกันรังผึ้งแต่ว่าไม่เจาะนะแล้วจะมีช่องสำหรับ Ultrasonic Sensor มีให้อยู่นะครับแม้ว่าจะเป็นรถกระบะก็มีพวกนี้มาให้นะด้านหลังครับใต้โลโก้ของ Ford เองยังมีกล้องช่วยในการถอยหลังและตรงนี้ครับมีช่องของไฟนะและที่สามารถเปิดฝาท้ายลงมาอ่ะตรงนี้เป็นที่เปิดฝาท้ายแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยอ่าแล้วมีรูปโลโก้ตรงนี้ด้วยนะเป็นรูปรถ แล้วก็เป็นภูเขานะฮะประมาณนี้ ให้นะ ฝากระบะที่เปิดด้านท้ายออกมานะครับ เป็นกระบะแบบ liner นะฮะ แต่จะไม่มีโช้คมาให้ แต่มีสายรั้งตรงนี้มาให้นะครับ น่าจะสามารถติดตั้งอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็อยากให้ดูอีกอันนึงครับ มันจะมี port ตรงนี้ฮะ ท้ายกระบะทางด้านหลังซ้าย จะมี port ที่เป็น เอ ซี ครับ แต่ว่าการใช้งานนั้นคุณจะต้องสตาร์ทรถด้วยเพื่อให้สามารถใช้งานในลักษณะนี้ได้นะครับ โดยรวม overall ตรงนี้นะครับ พื้นที่ยังคงเป็นกระบะ แม้ว่าจะดีไซน์มาเพื่อ on road ใช่ไหมครับ performance on road แต่ยังคงสามารถบรรทุกได้นะครับ โดยน้ำหนักที่สามารถบรรทุกได้อยู่ที่ หนึ่ง ตันครับ แล้วก็คันนี้ครับ ถ้าหากว่าจะนำไปใช้งานในการลากจูงนะครับ ก็ยังรองรับการลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวนะครับ ด้านบนของกระบะนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ MSRT นะครับ มีตรงนี้อยู่นะครับ ดูโดยรวมภายนอกนี่คือภาพลักษณ์ภายนอกนะครับ การตกแต่งว่าเป็นยังไงหลักๆ สรุปให้ฟังทีนึงเนี่ยกันชนท้ายมีโลโก้ MSRT มีหางเป็ดหรือว่า ducktail มีสปอยเลอร์ที่อยู่ด้านบน ล้อใหญ่ขึ้นเป็นล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวโปร่งใหญ่ขึ้นนะครับ ภาพรวมอยู่ที่ แปดสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ช่วงล่าง double wishbone ด้านหน้า ตัวโช้คอัพเปลี่ยนใหม่นะครับ ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งหลัง ด้านหลังเป็นช่วงล่างแบบแหนบ แล้วต่อไปครับผมอยากจะพาทุกคนไปดูบริเวณด้านในของรถยนต์คันนี้กันครับ ก็ส่วนเด่นๆเลยของรถยนต์คันนี้ถ้าหากว่าคุณเข้ามาดูบรรยากาศภายในของห้องโดยสารนะครับ อย่างแรกเลยคุณจะเห็นตัวนี้ครับ นี่คือสัญลักษณ์เอาไว้บอกว่าพวงมาลัยตั้งตรงแล้วหรือยังนะครับ ก็จะเป็นขีดสีฟ้าอยู่ตรงนี้ trim ต่างๆนะครับ คือเขาเล่นได้ลายตัดเย็บเนี่ยเป็นแบบสีน้ำเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พวงมาลัยเองนะครับ ที่เบาะเองนะฮะ ซึ่งเบาะเองก็เป็นรูปแบบทรงใหม่ด้วยนะ ก็จะเป็นทรง bucket seat นะครับสำหรับสไตล์สปอร์ตทำให้เวลาที่คุณขับขี่ในย่านความเร็วสูงนะครับ แล้วก็การเข้าโค้งอะไรต่างๆ ที่เขา set up ช่วงล่างแบบใหม่มาให้ หน้ายางที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ เพิ่มความคม เพิ่มความกริบในการที่จะเข้าโค้งในถนนต่างๆ ได้นะครับ ในเฉพาะโดยถนน on-road คือคันนี้ออกมาใส่ล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วแล้วมันดูหล่อมากครับ ยางมันแบนลงอีกนิดนึงนะครับ ผมว่าใครที่ชอบกระบะสไตล์สปอร์ตนะครับ อยากเอาไปขับ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก นะครับ พละกำลังของเขา สองร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยนะครับ โอเค ภายในก็ยังคงคล้ายๆคลึงเดิมครับ นอกจากสิ่งที่ผมบอกไปส่วนนี้นะครับ หน้าจอแสดงผลอยู่บริเวณโซนกลางครับ หลังพวงมาลัยก็จะมีหน้าจอแสดงผลให้ด้วยเช่นเดียวกัน โหมดการขับขี่ครับ คันนี้เป็น four wheel drive นะฮะ สามารถปรับแต่งค่าได้ไม่ว่าจะเป็น four wheel drive แบบ auto four high หรือว่า four low หรือว่าคุณจะปรับโหมดให้เป็น สอง เอช หรือว่าเป็น สอง High ก็ได้นะครับ ขับเคลื่อนแบบ สอง ล้อ นอกจากนี้คุณก็ยังสามารถใช้กับโหมดต่างๆ ทั้งโคลน โหมดทรายนะครับ โหมดโคลนเลื่อน หรือว่าคุณจะเอาไว้ลากจูงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับยังมาพร้อมนี่แบชตรงนี้ด้วยที่เขียนว่า Ranger MSRT นะครับ อยู่บริเวณใต้คันเกียร์บริเวณโซนนี้นะครับ มีที่ใส่แก้วครับสองอันและคันนี้นะครับ ได้ทั้งเรื่องของความอัจฉริยะด้วยครับ หน้าจอ มาพร้อมขนาด สิบสอง นิ้วเป็น Multi Touch รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ ทำงานเชื่อมกับแอปพลิเคชันระบบ Ford Pass Connect นะครับ มีช่องเชื่อม ยู เอส บี ซี ถึง สี่ จุดนะครับ ทั้ง ยู เอส บี เอ และก็ ยู เอส บี ซี ส่วนเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ทั้งนี้ก็ยังมาพร้อมกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยขับแบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันครับ หรือว่า Adaptive Cruise Control รองรับแบบ Stop and Go และควบคุมตัวรถให้อยู่ในถนนนะครับ ระบบไฟเปิดปิดแบบอัจฉริยะครับ และอื่นๆอีกมากมายสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่อยากเป็นเจ้าของ Ford Ranger MS-RT คันนี้นะครับ ค่าตัวของเขานะครับ รวมทุกอย่างที่คุณเห็นอยู่ในนี้ พร้อมชุดแต่งต่างๆที่พาดูไปนะครับ ราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวถ้าหากคุณอยากจะมาชมคันจริง มาชมกันได้ที่งาน Motor Expo ครั้งนี้ได้นะครับ หรืออาจจะไปชมที่ศูนย์บริการของทาง Ford อาร์ เอ็ม เอ นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ว่าไปติดต่อได้ที่ไหนบ้าง พร้อมกับช่องทางการติดต่อ Ford อาร์ เอ็ม เอ เพื่อที่จะให้ไปชมรถยนต์คันนี้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆให้ชมกันอย่างต่อเนื่องในซีรีส์ของ Motor Expo นะครับ ในคลิปนี้ผมต้อมไอมดขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ